เอาละครับ กราบสวัสดีนะครับผมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการนานาสาระกับกองทัพภาคที่สองนะครับดำเนินรายการนี้นะครับโดย ดีเจคิมหันบ่าวช่างฝันนะครับจากทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สองค่ายกิจศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่เพิ่งจะเคยเข้ามารับฟังรายการนานาสาระกับกองทัพภาคที่สองนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องขออธิบายกันก่อนนะครับว่าในรายการนานาสาระกับกองทัพภาคที่สองนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่ดีเจคิมหันนะครับก็จะหยิบยกเอาเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆนานาพวกนี้นะครับมาพูดสู่กันฟังมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเพราะว่าการไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับดังนั้นแล้วนะครับการที่เราจะไม่มีโรคเนี่ยเราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีก่อนถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับจึงทำให้มีรายการนี้ขึ้นมานะครับอ่าก็จะไปเริ่มรับฟังกันนะครับก็ต้องขอฝากคลื่นวิทยุของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่น เอ เอ็ม นะครับความถี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ขอฝาก Facebook Page นะครับเข้าไปที่ Facebook ไปที่ช่องค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเพจของเรานะครับว่าสถานีวิทยุทภสอง เอ เอ็ม สกลนคร นะครับ แล้วก็ต้องอขอ ฝากถึงผู้ประกอบการนะครับสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่ต้องการสนใจอยากจะมาลงสปอตโฆษณานะครับอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ในการลงสปอตโฆษณาทดลองลงหนึ่งเดือนทดลองสามเดือนแล้วก็เซ็นสัญญายาวหนึ่งปีนะครับว่าจะมีรายละเอียดค่าใช้จ่ายยังไงนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับในรายการนานาสาระของพวกเรานะครับ ผมมาผมก็ต้องขอเริ่มต้นเรื่องแรกนะครับด้วยเรื่องของ การงดอาหารเช้าเนี่ยมันส่งผลดีส่งผลเสียต่อร่างกายเราอย่างไรกันบ้าง นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับมา มาฟังกันต่อได้เลยนะครับผม อาหารเช้านะครับบ้างก็ว่าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุดของวันบ้างก็ว่านะครับสามารถข้ามมื้อเช้าไปได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดและไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างกายและอาจจะดีต่อร่างกายซะด้วยด้วยซ้ำ นะครับอาหารเช้านะครับสำคัญต่อร่างกายหรือไม่นะครับ สำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าอาหารเช้านะครับมันจะเรียกว่า breakfast นะครับหมายถึง to break the fast ซึ่งหมายถึงการหยุดการอดมื้ออาหารนะครับ หลังจากที่เรานะครับงดมื้ออาหารมาตั้งแต่หลังมื้อเย็นของเมื่อวานนะครับยาวจนมาถึงช่วงที่นอนตอนดึกอีกเกือบสิบชั่วโมงนะครับนั่นหมายถึงเราไม่มีอาหารตกท้องราวๆ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นนะครับก็ไม่น่าแปลกใจที่หลายคนอาจจะรู้สึกหิวทันทีที่ตื่นนอนและต้องการที่จะกินอาหารเช้าทันที นะครับแต่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันจนถึงปัจจุบันนะครับว่าอาหารเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่เราควรกินทุกวันหรือไม่ นักวิจัยหลายคนนะครับก็ยังยืนยันว่าการงดอาหารเช้านั้นไม่ได้ส่งผลเสียใดๆต่อร่างกายแต่นักวิจัยบางคนก็กล่าวนะครับในทางที่มันตรงกันข้ามนะครับ สำหรับคนที่กินอาหารครบทั้งสามมื้อนะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าสามารถรับประทานอาหารที่ให้พลังงานมากเพียงพอตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันในทุกช่วงเวลาของชีวิตในวันในวันนั้นนะครับแต่บ้างนะครับก็ยังมีความเชื่อว่าตราบใดที่เราเนี่ยกินอาหารที่ให้พลังงานมากเพียงพอต่อร่างกายก็ไม่จำเป็นนะครับต้องนับเป็นอ่าเป็นจำนวนมื้ออาหาร กล่าวคือนะครับต่อให้กินแค่สองมื้อหรือแค่หรือแค่มื้อเดียวนะครับแต่หากกินอาหารในปริมาณที่ให้พลังงานเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับซึ่งร่างกายของแต่ละคนนั้นอาจจะต้องอาอาจจะต้องการพลังงานไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันด้วยนะครับ จำนวนมื้ออาหารก็ไม่สำคัญนะครับรวมถึงการข้ามอาหารเช้าด้วยนะครับ ในเมื่อนะครับมันมีข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะครับเรามาลองดูข้อมูลที่สนับสนุนจากทั้งสองจากจากทั้งสองด้านนะครับเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจกันดีกว่านะครับ อ่าทีนี้เริ่มต้นกันด้วยทำไมเรานะครับควรจะควรจะต้องกินอาหารอาหารเช้านะครับจากงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้ระบุว่าคนที่กินอาหารเช้าทุกวันมีความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆนี้ลดลงนะครับเช่นโรคเบาหวานหัวใจโรคอ้วนความดันโลหิตสูงหลอดเลือดสมองอ้วนลงพุงโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจนะครับปริมาณ แอล ดี แอล หรือว่าไขมันเลวลดลงนะครับแต่ว่าถึงกระนั้นก็ไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่กินอาหารเช้าจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แต่จากการศึกษาของกลุ่มคนอเมริกาเหนือกว่า สามหมื่น คนนะครับได้ระบุว่าคนที่งดอาหารเช้านะครับอาจขาดสารอาหารบางอย่างนะครับเช่นโฟเลตแคลเซียมเหล็กวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน ดี นะครับทั้งนี้นะครับอาจจะหมายถึงการขาดสารอาหารการขาดอาหารเช้าที่ชาวอเมริกันนิยมรับประทานกันนะครับเช่นนมที่มีแคลเซียมเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะครับจากศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ได้ระบุว่าการอดอาหารเช้าเนี่ยอาจจะเป็นภัยเงียบส่งผลให้เกิดผลอาจส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้นะครับเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับทั้งจากเส้นเลือดแตกแล้วก็ตันในสมอง โรคเส้นเลือดแล้วก็หัวใจนะครับความดันโลหิตสูงความเครียดนะครับจากการทำงานผิดปกติของสมองส่วนไฮโปทาลามัสแล้วก็ฮอร์โมนนะครับรวมถึงแพทย์หญิงสิรินสิรินธรฉันสิริการนะครับหัวหน้าหน่วยเวชศาสตร์ผู้สูงอายุนะครับภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนายกสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมที่ระบุว่าการอดอาหารเช้านะครับไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายรู้สึกไม่สดชื่นนะครับขาดความกระตือรือร้นความจำไม่ดีและอื่นๆเนี่ยมันยังเป็นสาเหตุของโรคความจำขอขอไปครับเป็นสาเหตุของโรคสมองเสื่อมด้วยนะครับ สมองเนี่ยมันไม่เหมือนกับร่างกายในส่วนอื่นที่จะมีสต็อกเลือดนะครับที่หล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ขึ้นอยู่กับการส่งเลือดมาเลี้ยงโดยตรงนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับสมองเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับระดับน้ำตาลในเลือดที่มาเลี้ยงพอเพียงนะครับน้ำตาลในเลือดสูงหรือต่ำจะมีผลต่อสมองทำให้อารมณ์ความคิดของเรานะครับ ในคนที่อายุมากนะครับเวลาหิวมากๆไม่ใจสั่นนะครับแต่จะง่วงนะครับเพราะมันจะปิดสวิตช์เลยนะครับฉะนั้นแล้วในคนที่สูงอายุถ้าน้ำตาลตกก็จะซึมหรือว่า จะทื่อไปเลยนะครับผม ทีนี้นะครับทำไมเราควรจะงดอาหารมื้อเช้าอันนี้เรามาลองฟังอีกด้านหนึ่งนะครับ เรามาดูฝั่งที่สนับสนุนให้งดอาหารมื้อเช้ากันบ้างนะครับโดยหลักการแล้วนะครับการงดอาหารมื้อเช้าไม่ได้เจาะจง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องเป็นอาหารเช้าเพียงแต่มีข้อมูลสนับสนุนว่าการงดมื้ออาหารบางมื้อไม่จำเป็นต้องกินครบทั้งสามมื้อต่อวันอาจส่งผลดีต่อร่างกายได้มากกว่าที่เราคิด หรือที่เราเรียกว่าการกระทำ intermittent fasting นะครับหรือที่มันเป็นสิ่งที่อาจารย์คิมหันพูดอยู่ประจำก็คือ ไอ เอฟ นะครับที่นอกจากจะช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักแล้วเนี่ยมันยังส่งผลดีโดยรวมต่อร่างต่อร่างกายและก็สุขภาพด้านอื่นๆด้วยนะครับ ข้อดีของ ไอ เอฟ หรืองดมื้ออาหารที่มากกว่าแค่การลดน้ำหนักนะครับ อาจมีข้อมูลบางแห่งอธิบายว่าการงดอาหารเช้าเนี่ยอาจทำให้เราหิวจัดและอาจเสี่ยงต่อการกินอาหารกลางวันมากเกินไปนะครับจึงอาจทำให้อ้วนได้นะครับแต่อันที่จริงแล้วนะครับจากงานวิจัยเผยให้เห็นว่าการกินหรือการไม่กินอาหารเช้านะครับมันไม่เกี่ยวกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแต่ประการใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาหารเช้ายังคงเป็นมื้อที่สำคัญที่ควรรับประทานนะครับโดยเฉพาะในวัยเด็กที่มีงานวิจัยพบว่าเด็กที่กินอาหารเช้าก่อนจะไปเรียนนะครับจะทำกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเด็กที่ไม่ได้กินอาหารเช้านั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองดูนะครับ ว่าคุณหมอผิงนะครับหรือว่าแพทย์หญิงธิดาการรุจยพนกุลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและวิทยาศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้ระบุว่า ที อาร์ เอฟ นะครับหรือว่า Time Restricted Feeding หรือว่า ก็คือการจำกัดเวลารับประทานอาหารในแต่ละวันนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถรับประทานได้ และช่วงเวลาที่ห้ามรับประทานนะครับ เป็นวิธีการทำ ไอ เอฟ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ในไขมันในร่างกายนะครับ ลดระดับลดระดับน้ำตาล แล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ และในกลุ่มที่กินแบบ จี อาร์ เอฟ ร่วมกับการออกกำลังกาย การสร้างกล้ามเนื้อแบบ resistance training ร่วมด้วยนะครับ มันก็จะช่วยให้มวลกล้ามเนื้อนะครับไม่หายไปกับน้ำหนักนะครับ ไอ เอฟ นะครับคือการลดน้ำหนักแบบไหนนะครับผม ขอไปครับ ฟังกันต่อนะครับ ในขณะที่นายแพทย์นันทพล พงษ์รัตมานานนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือดโรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้าหรือว่าหมอท็อปนะครับได้ระบุว่า แม้ว่านะครับเราจะเคยได้ยินมาว่ามื้อเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญที่สุดของวันนะครับ แต่จากงานวิจัยศึกษาการ การทานอาหารแบบนี้นะครับ พบว่าในช่วงเช้านะครับฮอร์โมนเกลินนะครับหรือว่าฮอร์โมนที่ทำให้เราหิวเนี่ยจะหลั่งออกมาไม่มากนะครับ เราจึงไม่ค่อยรู้สึกหิวมากนักในในช่วงที่เช้านะครับผม เราไม่จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อทุกๆวันก็ได้นะครับ เราสามารถรวบมื้ออาหารกินมื้อเช้ารวบกับมื้อกลางวันได้นะครับ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนมื้ออาหารนะครับ แต่สำคัญที่คุณภาพอาหารแต่ละมื้อที่เรากินนะครับ แนะนำให้เลือกเป็นอาหาร low carb diet นะครับ หรือว่า healthy ketogenic diet นะครับ ก็คือการกินอาหารโดยเลือกกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและน้ำน้ำตาลต่ำนะครับที่ต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ ตับของเรานะครับจะมีหน้าที่ย่อยสลายน้ำตาลฟรุกโตสนะครับ ที่อยู่ในผลไม้หวานๆนะครับ น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลที่ผ่านการปรุงแต่งต่างๆครับการรับประทานน้ำตาลเหล่านี้เป็นจำนวนมากนะครับ จะทำให้ตับเนี่ยทำงานหนักนะครับ นานวันเข้าเนี่ยน้ำตาลปริมาณมากนะครับ อาจจะทำให้ตับอักเสบ และตับอักเสบนานๆนะครับ อาจจะทำให้กลายเป็นตับแข็งได้นะครับ การรวบมื้ออาหารนะครับ หรือว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันส่งผลดีต่อร่างกายนะครับ ทางการช่วยลดน้ำหนักนะครับ ลดการอักเสบในร่างกายนะครับ ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ช่วยให้อายุยืนขึ้น หัวใจแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกต่างอีกต่างหากนะครับ แต่นะครับอย่างไรก็ตาม แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอนในเรื่องของอาหารเช้านะครับ ว่าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญห้ามขาดหรือไม่ แต่ที่แน่นอนนะครับนั่นก็คือหากคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตในช่วงเช้ามากกว่า เช่นเป็นคนตื่นนอนตอนเช้ามากๆนะครับ คุณจะมีเวลาในการ ทำกิจกรรมช่วงเช้ามากกว่าคนที่ตื่นสายๆนะครับ ดังนั้นแล้วในการที่คุณจะหิวและอยากกินข้าวเช้าก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ หากคุณอยากทำ ไอ เอฟ คุณก็สามารถกินอาหารเช้ากับอาหารกลางวันแล้วข้ามอาหารเย็นได้นะครับ ขณะที่คนที่ตื่นนอนสายๆนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยหิวข้าวสักเท่าไหร่นักนะครับ การรวบมื้อไปกินทีเดียวตอนสายๆเที่ยงๆก็อาจจะได้สบายๆนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ อาหารเช้าที่คุณกินเนี่ยควรเป็นอาหารเช้าที่มีคุณภาพนะครับ มีกากใยอาหารสูงครับ เช่นผักผลไม้ แล้วก็มีปริมาณโปรตีนที่มากเพียงพอ ไขมันต่ำๆนะครับ เท่านี้นะครับคุณก็จะไม่ต้องรู้สึกผิด หรือว่าคิดมากเกี่ยวกับการกินอาหารเช้าอีกต่อไป นะครับ ต่อไปนะครับมาฟังกันต่อนะครับ ในเรื่องของวูบหมดสตินะครับสัญญาณอันตรายที่ไม่ควรจะมองข้าม นะฮะ อาการวูบหมดสตินะครับเป็นอาการสูญเสียความรู้ สูญเสียความรู้สึกตัวแล้วก็การทรงตัวชั่วคราวนะครับโดยทั่วไปเกิดจากเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองลดลงนะครับอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายได้นะครับภาวะวูบหมดสติคืออะไรนะครับ นายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์นะครับอธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยว่าภาวะวูบหมดสตินะครับหรือว่าซินคอฟเนี่ยเป็นอาการสูญเสียความรู้สึกตัวแล้วก็การทรงตัวชั่วคราวนะครับโดยทั่วไปเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองลดลงชั่วคราวนะครับทำให้สมองเนี่ยมันก็ขาดออกซิเจนไปชั่วคราว นะครับอาการวูบหมดสตินะครับจะมีลักษณะอาการเฉพาะนะครับนั่นก็คือหมดสติเฉียบพลันนะครับเกิดขึ้นชั่วขณะในระยะเวลาอันสั้นนะครับและสามารถฟื้นคืนสติได้เองนะครับจะแสดง อาจะจะแสดงออกทางอาการหลากหลายนะครับเช่น เรียกไม่รู้สึกตัวล้มลงกับพื้นทรงตัวไม่ไม่อยู่นะครับอาจจะมีอาการเกร็งที่มือที่เท้านะครับตาค้างชั่วขณะเหงื่อออกที่ใบหน้านะครับซึ่งผู้ป่วยนะครับจะจำเหตุการณ์ตอนหมดสติไม่ได้นะครับโดยจะมีระยะเวลาการหมดสติตั้งแต่ สามสิบ วินาทีถึง ห้า นาทีนะครับขึ้นอยู่กับสุขภาพพื้นฐานเดิมของผู้ป่วยด้วย นะครับ ในบางรายอาจจะมีอาการนำมาก่อนเกิดอาการวูบหมดสตินะครับเช่นรู้สึกวิว วินวินรู้สึกวินหัวนะครับผมรู้สึกวิววิว มึนศีรษะโคลงเคลงนะครับตาพร่าหรือว่าเห็นแสง แวบวับนะครับ ปลายมือปลายเท้าเย็นนะครับแล้วก็คลื่นไส้เป็นต้นนะครับ ส่วนอันส่วนอันตรายของภาวะวูบหมดสตินะครับ อาการวูบไม่รู้ตัวเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานบนที่สูงหรือผู้ที่ต้องขับรถหากมีอาการวูบบ่อยๆนะครับควรพบแพทย์ประเมินหาสาเหตุต่อไปนะครับ สาเหตุของภาวะวูบหมดสตินะครับนายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์นะครับผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยานะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสาเหตุของภาวะวูบหมดสตินะครับเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับเช่นหนึ่งนะครับสาเหตุจากหัวใจนะครับเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิด หนาตัวผิดปกติสองนะครับเกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกตินะครับซึ่งก็มัก ตามมาหลังสถานการณ์เฉพาะบางบางบางอย่างนะครับเช่นโรค หลังจากที่ไอจามเบ่งยืนนานๆในที่ที่มันแออัด หรืออากาศที่มันร้อนนะครับกลัวการเจาะเลือดเป็นต้น สามนะครับเกิดจากการเสียเลือดหรือว่าขาดน้ำเช่นท้องเสียรุนรุนรุนแรงนะครับหรือว่ามีเลือดออกในอวัยวะภายภายใน หรือว่าจะเป็นสี่นะครับเกิดจากยาบางชนิดนะครับโดยเฉพาะนะครับยาลดความดันโลหิตสูงยารักษาต่อมลูกหมากยาต้านอาการซึมเศร้าหรือแม้แต่ยาเบาหวาน นะครับผู้หมดสติแบบไหนที่อันตรายควรพบแพทย์นะครับ สิ่งที่เป็นอันตรายนะครับที่ควรต้องระวังนั่นก็คือหลังจากผู้ป่วยตื่นขึ้นมานะครับอาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ การรักษาควรจะต้องรักษาที่สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนะครับแต่ถ้าหากว่าหมดสติตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการเช่นปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัดนะครับหรือว่าชาหรือว่าแขนขาอ่อนแรงครึ่งครึ่งซีกนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนความผิดปกติภาวะทางสมองนะครับ ผู้ป่วยนะครับหรือว่าผู้ใกล้ชิดต้องสังเกตอาการวูบที่เกิดขึ้นนะครับและควรรีบพามาพบแพทย์ทันทีอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับมาฟังกันต่อในเรื่องของ นวดรอบดวงตานะครับอันตรายมากกว่าผ่อนคลายเสี่ยงเป็นต้อหินแล้วก็ตาบอดนะครับผม การที่เรานะครับกดนวดนะครับกดนวดอย่างนี้นะครับ กดนวดอย่างนี้นะครับบริเวณรอบดวงตานะครับเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด แต่หากกดมั่วๆนะครับไม่รู้จุดอาจเป็นอันตรายต่อดวงตามากกว่าที่เราคิดนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงงามจิต เกษตรสุวรรณนะครับฝ่ายแพทย์จักษุวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับได้ระบุว่าการนวดกดดวงตาแรงๆนะครับอาจจะไม่เพิ่มความดันในลูกตา และอาจเกิดความเสี่ยงต่างๆตามมาได้ นะครับผม อันตรายจากการกดนวดที่ดวงตานะครับหนึ่งก็คือมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดต้อหินสองจอตาขาดหรือหลุดหลุดหลุดลอกออกสามเลนแก้วตานะครับอาจเกิดการเคลื่อนที่สี่เลือดออกในวุ้นตาโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งนะครับห้านะครับในผู้ป่วยเบาหวานหกภาวะเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำของจอตาอุดตันเจ็ดนะครับอาจสูญเสียการมองเห็น หากมีอาการเหนื่อยล้าดวงตานะครับเราควรที่จะพักผ่อนสายตาด้วยการมองระยะไกลๆหรือหลับตาเพื่อถนอมสายตาลงนะครับและหยุดพักสายตาทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับไม่ควรกดนวดดวงตาด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับเราลองฟังกันในเรื่องของกินเจอย่างไร ไม่ให้อ้วนและไม่ขาดสารอาหาร นะครับผม เชื่อว่าหลายท่านนะครับเป็นคนที่กินเจแล้วก็หวังผลไม่ใช่แค่ตัวเอาบุญนะครับผมแต่ยังอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับและถือโอกาสลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะครับเพราะคิดว่าการกินแต่ผักมันก็ต้องผอมนะครับแต่ถ้าพูดแบบนี้อาจจะโดนเพื่อนๆล้อนะครับแล้วก็เบรกเอาไว้ว่าใครว่าล่ะกินเจแล้วจะอ้วนขึ้นนะครับแถมยังได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์อีกนะครับผม ขอไปครับแถมยังขาดโปรตีนจากเนื้อสัตว์อีกนะครับคราวนี้นะครับเราอาจจะเริ่มไม่แน่ใจว่าเราจะผอมและจะสุขภาพดีขึ้นจริงหรือไม่นะครับ วันนี้นะครับเราเลยเราเลยมีคำแนะนำดีๆเพื่อให้การกินเจของคุณเนี่ยเป็นไปอย่าง ราบรื่นนะครับกินเจอย่างไรไม่ให้ขาดสารอาหารและไม่อ้วนนะครับอย่างแรกนะครับเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับอย่าให้ขาดหมู่ใดหมู่หนึ่งในหนึ่งวันนะครับแหล่งโปรตีนที่สามารถทดแทนเนื้อสัตว์ได้นะครับได้ได้แก่ พวกพืชตระกูลถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองแล้วก็โปรตีนเกษตรนะครับสองนะครับเลือกทานข้าวกล้องข้าวสีมากกว่าข้าวขาวนะครับหรือว่าข้าวขัดสีเพราะว่ามีสารอาหารและก็วิตามินต่างๆมากกว่านะครับ สามนะครับควรเลือกทานอาหารที่เลียนแบบเนื้อสัตว์ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอาหารเหล่านั้นนะครับส่วนใหญ่ทำมาจากแป้งร่างกายจึงอาจจะขาดโปรตีนแล้วก็ได้รับแป้งมากเกินไป สี่นะครับเลือกทานผักและผลไม้สดนะครับมากกว่าของหมักดองเพราะว่าพวกของหมักดองนะครับมันจะมีปริมาณโซเดียมสูงทำให้ตัวบวมแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับห้านะครับรับประทานอาหารประเภทผัดทอดให้มันน้อยลงนะครับ แล้วก็มารับประทานอาหารประเภทย่างนึ่งต้มนะครับจะทำให้ได้รับปริมาณไขมันน้อยลง นะครับรับรองนะครับว่าถ้าทำได้ตามนี้เนี่ยปัญหาเรื่องความอ้วนน้ำหนักขึ้นหรือว่าการขาดสารอาหารจะไม่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ทำบุญให้ชีวิตผู้อื่นแล้วนะครับก็ต้องทำบุญกับร่างกายตัวเองด้วยการดูแลมันให้ดีที่สุดด้วยนะครับร่างกายเราจะได้แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับผม อ่าและสุดท้ายนะครับ เรามาลองฟังนะครับใน เรื่องของนะครับห้าโรคอันตรายที่เกิดจากการนอนไม่หลับ นะครับผม ปัญหาการนอนไม่หลับนะครับอาจจะเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับเช่นความดันโลหิตสูง เป็นต้นนะครับแต่อาจจะ แต่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตจากการนอนน้อยเกินไปด้วยนะครับ ทีนี้ นอนไม่หลับขนาดไหนนะครับถึงเรียกว่ามีอาการนอนไม่หลับจริงๆนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณฤชาจิรการวัฒ จิรการวสารนะครับกรรมการบริหารศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ระบุว่านะครับอาการนอนไม่หลับอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนในบางครั้ง แต่หากจะเรียกว่ามีอาการนอนไม่หลับจริงๆก็คือการมีอาการนอนไม่หลับมากกว่าสามวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับและทีนี้เมื่อนอนไม่หลับนะครับตื่นตอนเช้าอาจจะรู้สึกไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเป๋าและอาจจะมีอาการอื่นๆทางร่างกายนะครับเช่นตื่นขึ้นมาแล้วปวดศีรษะท้องไส้ปั่นป่วนท้องผูกท้องเสียและอื่นๆอีกมากมายนะครับ สาเหตุของอาการนอนไม่หลับนะครับก็คือ มีความเครียดมีภาวะทางจิตเวชนะครับเช่นวิตกกังวลซึมเศร้านะครับ สุขอนามัยในการนอนไม่ดีนะครับเช่นดูทีวีหรือว่าเล่นมือถือที่ทำให้ดวงตาโดนแสงตลอดเวลาจึงทำให้นอนไม่หลับ เพราะว่าแสงนะครับลดการหลั่งเมลาโทนินลงทำให้นอนได้ยากขึ้นหรือว่าการดื่มกาแฟก่อนนอนนะครับหรือใกล้เวลานอนมากเกินไปนะครับเพราะว่ากาเฟอีนนะครับสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึงหกชั่วโมง โรคทางกายนะครับเช่น หรือว่ายาที่เราใช้นะครับเช่นยาแก้แพ้หรือยาความดันบางตัวอาจทำให้เรานอนหลับยากแม้กระทั่งแอลกอฮอล์นะครับที่เหมือนจะทำให้ง่วงนอนแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทำให้หลับเราหลับตื่นๆนะครับทำให้เรานอนหลับไม่ได้คุณภาพมากขึ้นนะครับ นอนไม่หลับปฐมภูมินะครับ ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนนะครับผม ส่วนห้าโรคอันตรายนะครับที่มาจากการนอนไม่หลับนะครับโรคแรกก็คือโรคมะเร็งลำมะเร็งลำไส้นะครับ เพราะว่ามันมีงานวิจัยแล้วก็การศึกษาพบว่าในคน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คนนะครับมีคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอาการของมะเร็งลำไส้มากกว่าคนที่นอนหลับอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ส่วนใหญ่นะครับจุดเริ่มต้นของโรคนี้มาจากการนอนดึกนอนดึกตื่นตื่นเช้านะครับกินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับไม่ค่อยออกกำลังกายจนทำให้เกิดความเสื่อมของระบบภายในโดยเฉพาะลำไส้นะครับจนมันกลายเป็นลำไส้อักเสบแล้วก็ลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งลำไส้ไปได้ในที่สุดครับ สองนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ หากเรานอนไม่หลับนะครับไม่ค่อยได้นอนหรือว่านอนไม่ค่อยพอนะครับสารโปรตีนที่สะสมมากขึ้นในหัวใจเมื่อเราตื่นโดยธรรมชาติจะเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจมากขึ้นจนทำให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือดหัวใจได้นะครับสามนะครับโรคเบาหวาน เมื่อนอนไม่หลับนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอระดับกลูโคสในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรวมถึงระดับอินซูลินในเลือดก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ในการวิจัยบางส่วนก็พบว่าคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับจะเกิดภาวะร่างกายดื้ออินซูลินจากการนอนไม่พอด้วยนะครับสี่นะครับสมรรถภาพทางเพศลดลดลดลงนะครับ การนอนไม่หลับนะครับทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำลงทำให้ความต้องการทางเพศลดลงต่ำลงไปด้วยนะครับผู้ที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นสาเหตุจากการนอนหลับพักผ่อนน้อยนะครับหรือว่านอนไม่หลับเลยทั้งคืน แล้วก็ห้านะครับ โรคนอนหลับโรคนอนไม่หลับเรื้อเรื้อรังนะครับหากคุณมีอาการนอนไม่หลับมากกว่าสามวันต่อสัปดาห์ติดต่อกันนานมากกว่าสามเดือนนะครับหมายความว่าคุณกำลังเป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อเรื้อรังนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานต่างๆในร่างกายนะครับ ส่วนวิธีลดความเสี่ยงของอาการนอนไม่ไม่หลับนั้นนะครับอย่างแรกนะครับหยุดเล่นมือถือไม่ดูทีวีก่อนเข้านอนมากกว่าสามสิบนาทีสองปรับสภาพของห้องนอนให้น่านอนสะอาดนะครับห้องไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปหรี่แสงไฟหรือว่าปิดไฟก่อนนอนเป็นต้นสามนะครับหยุดดื่มกาแฟแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่ก่อนเข้านอน สี่ถึงหก ชั่วโมง ห้านะครับเปลี่ยนยาที่ใช้ให้บ่อยนะครับ หากเป็นยาที่มีผลข้างเคียงทำให้นอนไม่หลับหกถ้าเข้านอนแล้วนอนไม่หลับเกินกว่าสามสิบนาทีนะครับควรลุกควรลุกขึ้นมาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายครับเช่นฟังเพลงหรือว่าการอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาผ่อนผ่อนคลายนะครับนั่งสมาธิ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแล้วจึงไปนอนต่อ เจ็ดนะครับไม่ออกกำลังกายก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงและสุดท้ายนะครับไม่ควรอาบน้ำใกล้เวลานอนมากเกินไปนะครับควรอาบน้ำก่อนเข้านอน หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับจะได้รับ ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับจากรายการนานาสาระของพวกเราในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอฝาก Facebook ของเราไปด้วยนะครับสำหรับเพจสถานีวิทยุทภสอง AM สกลนครนะครับเราก็จะสรรหาข้อมูลดีๆเรื่องราวใหม่ๆต่างๆนานานะครับมาเล่าสู่กันฟังทุกๆวันเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ต้องขอฝากรายการเราเอาไปด้วยนะครับสำหรับรายการนานาสาระกับพระพ่อที่สองนะครับโดยรายการโดยดีเจคิมหันบ่าวช่างฝัน จากสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สองค่ายจิตศิวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับกับคลื่น เอ เอ็ม ความถี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับวันหน้าพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวกับทุกคนว่าสวัสดีครับ หน้าพบกันใหม่นะครับ